สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาต่อแถวที่สี่นะคะ แถวที่สี่ของสับปะรดลูกแรกนะคะ เชื่อมต่องานก่อนนะคะ โซ่สามมาต่อกับคัดลายตัวแรกนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนห่วง โซ่สามค่ะ ถักหลักที่สอง ขั้นกลางนะคะ โซ่สอง ถักหลักที่สาม สี่ มาที่ขั้นลายตัวที่สองนะคะ ขั้นด้วยโซ่ห้า แล้วก็ขึ้นตัวขั้นลายตัวนี้ค่ะ ตัวที่สอง ขึ้นสองหลัก โซ่สอง แล้วหลักที่สาม หลักที่สี่ โซ่สามนะคะ X ที่ห่วงสับปะรดค่ะ แล้วก็ต่อไปนับห่วงนะคะ โซ่สามห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง ห่วงที่สาม ห่วงที่สี่ ห่วงที่ห้า ห่วงที่หก เสร็จแล้วก็โซ่สามนะคะ มาที่ตัวขั้นลายค่ะ ขึ้นสองหลักนะคะ โซ่สองแล้วก็หลักที่สาม หลักที่สี่ โซ่ห้านะคะ แล้วมาที่ตัวขั้นลายตัวที่สองค่ะ โซ่สองแล้วก็หลักที่สาม หลักที่สี่ แล้วโซ่สาม มาที่ลูกสับปะรดนะคะ X ไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นห่วง โซ่สาม นับห่วงที่หนึ่ง ค่ะ โซ่สามนับห่วงแรกนะคะ ห่วงที่หนึ่ง โซ่สามแล้วก็ห่วงที่สอง ห่วงที่สาม ห่วงที่สี่ ห่วงที่ห้า ห่วงที่หก แล้วโซ่สามนะคะ มาที่ตัวขั้นลาย ขึ้นขั้นลายมาปกตินะคะ ตัวแรก เสร็จแล้วจะไปขั้นลายตัวที่สองก็ขั้นด้วยโซ่ห้า แล้วขึ้นขั้นลายตัวที่สองนะคะได้สองลาย ต่ออีกหนึ่งลายนะคะ ลายที่สามนะคะ โซ่สามมาที่ลูกสับปะรด X ไว้ก่อน ค่ะ แล้วก็โซ่สามนับห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง ห่วงที่สาม ห่วงที่สี่ ห้า หก แล้วโซ่สามนะคะ มาขึ้นขั้นลายตัวที่หนึ่ง ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็หลักที่สาม หลักที่สี่ จะไปขั้นลายตัวที่สองนะคะ โซ่ห้า แล้วก็ขึ้นขั้นลายตัวที่สองค่ะ เสร็จแล้วที่เหลือก็ถักวนรอบงาน ช่วงลายจะวนซ้ำแบบเดียวกันค่ะ จนรอบงานเลยนะคะ แถวที่สี่นะคะ ของสับปะรดลูกแรก ถักวนรอบงานได้เลย เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อ แล้วก็จะขึ้นแถวที่ห้านะคะ